สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่บ้านของแม่นองนะครับ มารับซื้อผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของเราที่คอนสาร อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ แม่นองวันนี้ตัดขายกี่กิโลครับ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเท่านั้นครับ ก็เบาๆครับ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดโล
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลก็มารับกันถึงที่บ้านแม่นองกันเลยนะครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณนี้ นี่ครับสีอย่างนี้กำลังสวยครับ
ใช่ใช่
ส่วนนี้ของแม่นองนี่ทางท่านดรสันรองศรีได้ บอกมาว่าเป็นมีเมล็ดที่สมบูรณ์แล้วก็ นำไปแปรรูปได้ ค่อนข้างดีด้วยครับ ดีดีเลยล่ะครับ ทีมนี้ก็ดี ดีมาก ก็มีมาหาแม่นองแต่ละทีก็หลักร้อยกิโลทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็น วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะกันยา
จ้ะ
เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่แล้วจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูอีกอีกอีกให้กับทีมงานดูอีกทีหนึ่งครับ